สวัสดีนัก trader ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะ พาทุกท่านมารับชม การทวนสูตร หนึ่ง สอง ตามเทรน หนึ่ง สอง สาม ตามเทรนนะครับ ขอให้มีสองแท่ง แท่งที่สามมันต้อง สำเร็จ อันนี้ที่ผมเข้าไปเพราะว่าเห็นสองแท่งติด ผมนับแท่งที่เขียว เขียวแรกก็คือเขียวที่มันติดเส้นสีขาวนะครับ เอช เอ็ม เอ ห้า แล้วแท่งที่สองก็อยู่เหนือเส้นแล้ว แล้วแท่งต่อมามันต้องปิดเขียวแต่ว่ามันปิดแดงผมก็เลย มาเห็นตรงมันปิดแดงพอดีผมเลยจัดเขียวขึ้นไป นี่สำเร็จ หมายแรกสำเร็จไปแล้วครับ นี่เห็นสองแท่งนี้ แล้วตอนนี้มันปิดแดงพอดีก็เลยจัดขึ้นอีก โอเค ลองฝึกตามๆกันไปครับทุกท่าน มาออเดอร์ที่สอง นี่ต้องจัดลงแล้ววันนี้ มาเทรดช่วงดึกอีกเหมือนเดิมนะครับ นี่ห้าทุ่มกว่าแล้ว เดือนสุดท้ายของปีซะแล้ว หวังว่าจะ กำไรแบบต่อเนื่อง ปีหน้าปีต่อไป ถ้าปีนี้ ถอนเยอะกว่าฝาก ถอนเยอะกว่าฝากก็ ปีต่อไปก็น่าจะเพิ่มทุนได้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ตามกำลังทรัพย์ของเรา นี่ สวยงามครับ นี่ ออเดอร์ที่สอง หนึ่งสองตัวนี้ ตามเทรน มาออเดอร์ที่สามจะเป็นยังไง เป็นยังไงบ้างครับ มีท่านไหนเอาไปฝึกตามบ้างครับ สองแท่งติดแล้วแท่งที่สาม ต้องเป็นไปตามเทรน อันนี้ก็เห็น แท่งแรกก็ ทะลุเส้น เส้น เอช เอ็ม เอ ห้า เส้นสีขาวลงมาหลายเปอร์เซ็นต์มาก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแท่งที่สองก็เนื้อไม่ติดเส้นเลย ผมก็เลยจัดลง อ้าว ผมเห็น เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นหรือมีแนวรับหรือเปล่า ปิดเขียวแน่ ดูท่าแล้วจะปิดเขียวจริงๆซะด้วย อืม โอ้ มีแนวรับเต็มเลยตรงนั้นเห็นไหม ใส่ใส่เวรอย่างนี้ครับ อืม ถ้าจัดลงอีกก็น่าจะได้ ไปคู่ไปคู่อื่นดีกว่า โอ้อันนี้ก็แนวต้านเต็มเลย ช่วงดึกบางวันก็เป็นเทรนบางวันก็ไซด์เวย์ นี่เส้น บี บี ขอบบนล่างแบบแคบๆก็เป็นไซด์เวย์ ก็งดเล่นคู่นั้นก็ไปหาดูคู่ใหม่ คู่ไหนเข้าอีกไหม ไหนละคู่เมื่อกี้นี่ คู่ที่พลาดไปถ้าซ้ำอีกหนึ่งออเดอร์ก็จะ สำเร็จ ในคู่นี้คู่นี้นี่ โอ้สวยเลย เห็นไหมถ้าจัดลงอีกก็สำเร็จ อันนี้ก็จัดไปแล้ว ผมเห็นแท่งแรก แดงแท่งแรกก็ติดเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า แดงแท่งที่สองก็เนื้อไม่ติดเส้น ก็นับเป็นสองแท่งติด แต่ถ้าจะให้ดีก็ให้เนื้อพ้นลงมาจากเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า ทั้งสอง ก็โอกาสจะสำเร็จก็มีเยอะกว่านี้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห สุดยอดของความเสียวเลยครับนี่ เห็นสองแท่งนี้ นี่ แล้วก็เห็นตัวนี้ด้วย ส่วนมากจะไม่ค่อยได้ดูตัวนี้ ข้างล่างนี่ คู่นี้ก็จัดไปอีกแล้วเหมือนเมื่อกี้เลย เหมือนคู่เมื่อกี้นี่เลย เฮ้ย ขึ้นยาวเลย โอ้ เข้าไวเกิน ถ้ามาเข้าเอาตอนมันทะลุเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า ขึ้นไปก็โอกาสจะชนะก็เยอะ อันนี้ต้องแก้ด้วย กดอีกหนึ่งไม้ ถ้ามันปิดตรงกลางนี่ก็จะเสียแบบ ไม่เจ็บหนักมาก ไม่ถึงหนึ่งดอลลาร์ เฮ้ย ถ้าปิด ถ้าปิดเหนือนี่ก็อาจจะเสีย ยี่สิบ ดอลลาร์ไปเลย แต่ถ้ามันปิดตรงกลางเลยว่า มันวินไม้ ไม้ข้างบน ไม้ข้างบนชนะก็ถือว่าเจ็บน้อย เป็นการแก้ไม้ นี่เสียเก้าสิบเซนต์ก็ยังดียังไม่เสีย ถ้าไม่ถ้าไม่แก้แบบนี้ก็จะเสียไปสิบดอลลาร์เลยนะเนี่ย เข้าไวเกิน นี่เห็นสองแท่งนี้ เห็นสองแท่งนี้แล้ว เนี่ยตัวนี้ก็เป็นสีแดงอยู่เหนือเส้นสีเขียวด้วย อันนี้สวยสวยขึ้นไปอีกนิดนึง โอ้ทันอยู่ อันนี้เห็นสองแท่งแบบว่ามัน อยู่ใต้ทั้งสองเลย แท่งแรกก็ ผมนับเอาแท่งที่มัน เนื้อมันทะลุลงพ้นเส้นสีขาวเลยนับเอาเป็นหนึ่งแท่ง แล้วก็แท่งที่สองก็มัน เนื้อมันพ้นแบบห่างเลย ผมก็เลยมั่นใจ กดลงแบบทันควันเลย นี่สวยงามอยู่ นี่สองแท่งนี้ แต่แท่งข้างบนไม่ได้นับเอาเพราะว่ามาเห็นช้าแล้วไงแต่ถ้ามาเห็นแท่งนั้นก็นับเอาก็ได้อยู่ มันก็สำเร็จเหมือนกัน นี่มาเห็นสองแท่งนี้แล้ว แล้วก็มาเห็นตัวนี้ด้วย บางครั้งก็ไม่ได้ดูตัวนี้ข้างล่างนี่ เป็นไงเส้นนี้ แท่งนี้สวยอยู่นะ โอเคมาลุ้นกันอีกตัวนี้ เป็นไงบ้างครับมือใหม่มีมือใหม่ไหมครับที่มาดู ที่มาดูคลิปผม ได้ฝึกตามบ้างไหมครับ ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง สามารถมาแบ่งปันกันได้นะครับว่าเอาไป ปรับตรงนั้นตรงนี้แล้วจะได้ผลมากกว่านี้ก็ สามารถ คอมเมนต์ใต้คลิปบอกกันได้นะครับ แบ่งปันกัน ยิ่งให้ยิ่งได้ อืมทำท่าจะขึ้นอีก เฮ้ย เออแท่งสวยอยู่ เกิดอะไรขึ้นหรือ แน่พ่ายไปแล้ว มีแนวรับไหม เออก็ทะลุแนวรับลงมาแล้ว เออนี่ถ้ามา มันอยู่ไกลแล้วนี่ว่า นี่ถ้าเกิดในช่วงของกลางๆเส้น บี บี อันนี้มันลงมาไกลแล้ว อะไรก็เกิดขึ้นได้นี่ถ้าซ้ำอีกก็จะสำเร็จนะเนี่ย นี่เพราะว่าตรงนี้มันสวยไง ถ้าปิดเขียวแล้วก็ รีบกดไม้ออกเลยแล้วรีบกดต่อนี่ สำเร็จแบบนี้ โอเค อันนี้ก็มาลุ้นกันอีก สำหรับ สำหรับท่านใดที่มาดูคลิปเป็นครั้งแรกนะครับ สนใจหาเงินด้วยวิธีนี้ก็ สามารถ สมัครเข้ามาฝึกหัด สมัครลิงก์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ กดสมัครแล้วก็ มีเงินปลอม มีเงิน demo ให้ฝึกตั้งหมื่นเหรียญเลย ถ้าสมมุติว่าเรากด เล่นเล่นเล่นแต่ละวัน จนหมดหมื่นเหรียญก็กดสมัครใหม่ได้ฟรีตลอดเลยครับ ถ้าเก่งๆฝึกเก่งๆแล้วคิดว่าเปอร์เซ็นต์ win rate ของเรา ชนะมากกว่าแพ้แล้วก็สามารถ เล่นเงินจริงได้สลับบัญชีเงินจริงได้ ตอนแรกๆก็สมัครเข้าไปแล้วก็ยืนยันตัวตนด้วย โดยการฝากเข้าขั้นต่ำ สามร้อยห้าสิบ บาท ถ้าจะเล่นเป็นเงิน ดอลลาร์ก็ สิบ ดอลลาร์ขั้นต่ำ เพื่อยืนยันตัวตนแล้วก็เงินในตรงนั้นก็ยังไม่หายไปไหน เราก็มาฝึกเงินจริงก่อน โอ้เสียว เสียวทั้งสองเลย ออเดอร์เมื่อกี้นี่ก็เสียวๆ ออเดอร์นี้ก็เสียว อืม นี่ ดึกๆแล้วมันส่วนมากมันจะแท่งมันจะไม่ค่อยสวยแล้ว แบบนี้คงต้องลาทุกท่าน ไปซะแล้ว คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม
ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ กดตรงนี้ ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่อย่างนั้นเลยครับ ขอบคุณครับ
หรือจะดูคลิปอื่น ซ้ายหรือขวาตามที่ท่านชอบเลยครับ คลิกเลยครับ